าม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ไร่ที่สามเนาะก็คือไร่บ่าวน้อย ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสตรอเบอรี่แล้วก็บรรยากาศรอบๆสวนเขา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของไร่สตรอเบอรี่บ่าวน้อยเนาะอ่าก็สำหรับใครที่มาเที่ยววังน้ำเขียวก็อ่าวันนี้ก็พามาชม ไร่สตรอเบอรี่สวยสามไร่เนาะอ่าอ่าสามสถานที่เนาะอ่าก็สำหรับใครที่มาก็มาแวะเที่ยวชมหรือซื้อสตรอเบอรี่ได้นะครับ อ่า ก็นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของ ไร่บ่าวน้อยเนาะอ่าก็สวนสตรอเบอรี่เขาค่อนข้างจัดรูปแบบได้สวยงามนะครับ อ่า ก็บรรยากาศก็อ่าตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงเนาะอ่าตอนเช้ามาไม่ทันอ่าก็ตอนเช้าก็จะบรรยากาศ สำหรับคนจะมาเที่ยวอ่าก็แนะนำตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะบรรยากาศมันจะได้ feel อ่า เหมาะสำหรับการมาเดินเที่ยวอ่าซื้อสตรอเบอรี่กินสตรอเบอรี่หวานๆอ่าเก็บสดๆตัดกันเองอ่า โอเคนะครับขอบคุณมากครับ